มาเบิ่งถนนหนทางเด้อพี่น้องเด้อใกล้สิแล้วแล้ว โอ้มีหลายคันจังซี่แค่แน่ไหม คือเป็นตาแล้วอยู่พุ่นโอ้หนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ด แปด เก้าสิบ โอ้มื้อนี้มีสิบสิบพ่วง คือแล้วคือแล้ว คือแล้วโอ้ย คือแล้วคือแล้วขอบคุณกรมที่ดินนะครับเด้อที่มาเฮ็ดถนนหนทางให้มื้อนี้ ปาโธ่ นี่รถพ่วงมา สิบ สิบพ่วงมื้อนี้ คืออยู่คืออยู่ อ่ารอบหนองคือสิแล้วมื้อนี้ล่ะ ตรงนี้แหละที่สิมากางเต็นท์เฮ็ด เฮ็ดไอ้โรงพยาบาลสนามนี่ ผู้ใดมาจากกรุงเทพก็ บ่ยากน้ำท่าก็มีอยู่นี่สบาย นี่หนองบ้านเฮาก็ใหญ่ มาเด้อพี่น้องกรุงเทพกรุงไทยเด้อ คันว่าโควิดมันหลายก็กลับคืนมาบ้านมาเฮือนหมู่เฮาเถาะ คันเขาบ่รักษาหมู่เฮาอยู่พู้นก็มารักษาอยู่บ้านเฮาพี่ บ่อึดดอกหม่องอยู่หม่องเซานั่น พี่น้องยังต้อนรับคือเก่านั่นล่ะพามาพามา คันโรงพยาบาลกรุงเทพเขาบ่รับหมู่เฮาก็มาอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ